อีกดอกหนึ่ง ดอกได้ไหม สวัสดีเจ้า อยู่กับไพฮาบ้านนาเจ้าเนาะ วันนี้เจอกันในป่าเห็ดนะเจ้าเนาะ กับบรรยากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเจ้า ฝนรินมาเป๋นเตื้อนะ ไป เจอกันลุ้นว่าวันนี้จะมาหรือเปล่า ไป เหมือนจะมาหา ไป เห็ดตะไคร้ดอกแรกเลยเจ้า เห็ดหาดเจ้า นี่ก็สีแดงๆ ส้มๆ กลิ่นหวานนะเจ้าเนี่ย เห็ดหน้าเร่ ได้ก่อ ได้ เห็ดหน้าแร่เจ้า สองดอกเลย มันแข็งได้อยู่นะ เนี่ย แต่ดอกนี่งามอยู่นะเนาะ สองดอกเจ้า โอ้ เหลืองเนาะ ยังไปจี้ <laughs> อ้าว หอย มาเด้อ หอยเนอะ เห็ดหาดเจ้า บานละ โอ้ สามดอก
มีตูมก่อ
ตูมตวย
เอาบานกั๋น
บานก็กิ๋นได้อยู่ บานบ่เละ ตูมมัน อย่างนั้น <laughs> ขาวก่อ เออ ขาวด้วย เห็ดหน้าแร่ ดอกนี่สวยอยู่ นี่ดอก จี๋เนาะ เฮ้อ เนาะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนกยูงเจ้า แม่นก่อล่ะ นี่ นี่หันดอก สองดอก ดอกได้ไหม นี่ข้างหลังนี่อีกเจ้า อีกดอกหนึ่ง มืดลงมาติ๊กๆ แล้ว มืดลง มืดลงเหมือนกัน เหลือง
นี่นี่นี่
นะ
เห็ดละโงกเหลือง
นี่ละโงกเหลืองดอกน้อยๆ ดอกบาน
เลย
เดี๋ยว นี่กำลังจุ๋ม เป็นขนาดดอกน้อยนะ เจ้าเนาะ นี่ก็ถึงรถละเจ้าเนาะ เดินลงเขามา มีผลงานแพงเจ้า ได้แก๋งน้อยนะเจ้าเนาะ เห็ดละโงก แล้วก็เห็ดผึ้งนะ เห็ดผึ้งนกยูงนะเจ้า เห็ดรวมเนาะ นี่ชุดนี้เห็ดละโงกนี่ก็บานเนาะ จุ๋มก็พอมีให้ได้เก็บนะ รวมๆ ก็คือแก๋งน้อยนึ่งพอดีเนาะ นี่แก๋งอิ่มเลยแหละ เอาแล้วนะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะเจ้า ก็ขอขอบคุณตี้รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะ ก็ยังหาได้บ่นานนะเจ้า ยังเดินได้บ่ถึงชั่วโมงเตี้ยนะ พอดีครึ้มฟ้าครึ้มฝนจนเกินไปเนาะ ก็เลยว่าจะเมือบ้านก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเหมือนฝนมันจะลงละ เดี๋ยวถ้าตกก๋างเขาตกหนักมันจะอันตรายเจ้า อ่ะ สำหรับ เอาละเจ้าเนาะ ตอนนี้ก็เดินลงเขามาจนถึงรถแล้วเจ้า ตี้รถมอเตอร์ไซค์จอดนะเจ้าเนาะ ผลงานก๋านหาเห็ดของแพงเจ้า ก็เป๋นเห็ดรวมนะเจ้าเนาะ เห็ดละโงกก็บานนะเจ้า เห็ดผึ้งนกยูงเนาะ นี่ รวมๆ แก๋งได้แก๋งนะเจ้าเนาะ แก๋งอิ่มเลยนะเจ้า นี่ เอาแล้วนะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเต้าอี้นะเจ้าเนาะ แพงก็ยังหาได้บ่นานนะเจ้า เพราะว่ารู้สึกว่าเมฆตั้งเค้าหนาจนเกินไปละ ก็เลยว่าจะกลับก่อนนะเจ้า ขอบคุณตี้รับชมจนถึงท้ายคลิปนี้นะเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ไป กลับรถเนาะ